สวัสดีครับมารับชมมวยคู่นี้มาครับร่วงบอสกับแรนนะครับมาคู่นี้ต่อยกันระห่ำจริงๆครับยกแรกครับมาแรนเดินไฟเข้าหานะครับมาหวยกเด้งเข้าหาครับบอสนี่ตัวใหญ่กว่าครับดูครับจังหวะออกซ้ายมาแรนกระแทกซ้ายออกมาเติมด้วยขวาครับกระเติมด้วยขวาอีโด้ง่วงไปเลยครับมากรรมการนับครับ ต้นยกครับหนึ่งนาทีกว่าปไปหนึ่งนับครับแรนดออกมาไวบาดเต่านะครับพาดินโดนนับรับหนักทั้งคู่บอรแท,ทกซ้ายครับมาครับต่อบอร์ดเป็นฝ่ายเดินเข้าหาม้างแล้วนะครับมาแรนตั้งรับครับแต่แทกซ้ายโดนมาอย่างครับอย่างจังหวะแทกซ้ายมามา แท็กแรงมากครับจิ้มซ้ายครับจิ้มซ้ายมาไม่ถึงครับบอสจิ้มซ้ายมาอีกทีจิ้มซ้ายไปคืนครับจิ้มซ้ายตะเติมไม่ขวาเอาโฟกดมัดขวาไม่ถึงมาครับใครจะอยู่ให้จะไปครับมมยใหญ่เวทใหญ่พลาดมีนับครับเดินเข้ามาครับ แท็กซ้ายครับแรนด์เปิดมือขวาสองมัดครับมาแท็กซ้ายอีกแล้วครับมาบ่อใหญ่กว่านะฮะแท็กซ้ายอีกแล้วครับสักทั้งคู่ครับมาลายเต็มตัวแท็กซ้ายทีครับสักคนหัวครับแบรนด์มาแท็กซ้ายครับเติดมวยขวาไม่ถึงครับ แรนวนหลบนะครับแรงก็แทกซ้ายคืนครับยับซ้ายคืนยับซ้ายคืนยับซ้ายคืนเหมือนกันครับบอสมาทันกันครับมาจังหวะน,นี้ไม่เติมมาบนยกที่หนึ่งครับอือหนึ่งน้าครับยกที่หนึ่งมาหัวเวียใหญ่ๆนะครับต่อยกที่สองครับอือมาบอสจะ เปลี่ยนเกมหรือเปล่าครับแท็กซ้ายอยู่แล้วครับแลนด์แท็กซ้ายเติมด้วยขวาครับจังหวะนี้อันตรายมากครับแท็กซ้ายทีบอนนี่ยกกัดป้องกันอย่างดีแท็กซ้ายอีกแล้วครับมาหาจังหวะนะครับยับซ้ายไปหาจังหวะเปิดตามด้วยขวาครับบอรแลนนั่นอีกหนึ่งดอกครับ หยับซ้ายคืนเหมือนกันบอสบอดห<อ>ยับซ้ายคืนครับเติมเลี้ยขวาม,มาเติมขวาเติมเลี้ยขวาไหมจังหวะนี้ไม่ถึงค,ครับกวัวที่ไหนใหญ่กว่าได้ไงครับแลนบอกมาไป่หนึ่งนับนะครับแนลนเติมขวาติดการครับ ักซ้ายมาักซ้ายเติมด้วยขวาอีกแล้วครับเติมด้วยขวาอีกแล้วขาขึ้นไปโดนครับเต็มเต็มครับโอ้โหเจ้าตัวนั่งครับเพียบเลยเอาได้นับสองครับแบรนด์หวะพลาดครับปะคัดขึ้นไปเต็มเต็มขาครับม่ตอนนี้เราโอ้โหอีเดินครับบอสจะกดลงมาครับ ไม่ได้ครับมาฟองกรรมการ <No>. 1. 1> คำคำผ <30 seconds S 1> oh, จะตัวพลาดครับโ <No. 1. S 1> ดนสองนับบอสมุมสีน้ำเงินนะครับบอสจะตัวเดินนะครับบอสจะเอาคืนได้ไหมครับแรงจังหวะดีกาละกว่านะครับโยกหลบเ so bon ข้าออกเข้าออกครับแรง ด่านจังหวะมาอันตรายครับมาจังหวะย็บซ้ายแล้วเติมด้วยขวาครับยับซ้ายคืนครับบอสแผนถอยออกมาครับหมดยกที่สองครับอือหือสองนับครับแลนได้ต่อยกที่สามยับซ้ายยับซ้ายคืนมายับซ้ายไปยับซ้ายคืนเหมือนกันยับซ้ายคืนครับมาทันกัน ปล่อยขวาครับปล่อยขวาครับมาเติมด้วยซ้ายมาแต่ตัวไม่ลงกลครับบอสโอ้ยเลือดโชครับแตกครับบอสมีแผลแล้วครับมีตำหนิแล้วครับบอสโอ้โหมาแต่ตัวไม่สนครับเดินตอบด้วยขวาครับตอบด้วยขวาอีกทีแรงยังเก็บทรงเก็บแทกซ้ายอีกแล้วครับจังหวะดีกว่าครับเติม รู <H an ning> ้การจะออกอาวุธครับจังหวะเข้าออกเข้าออกแลนดีมากมาบอลไม่สนใจครับ <c oughs> เห็นเลือดแล้วไม่ได้ครับข้างครับจะเอาคืนอกยับไปจังหวะแลนดึงลบหนเดียวครับไม่โดนโอ้โหโดนครับมาจังหวะนี้จังหวะสองแลนทำไม่ดีฮะ ปล่อยขวาไปไม่ถึงครับปล่อยขวามาอ่าโดนครับตรงนี้โดนครับ,รบซ้ายมาเล่นหมัดหน้ากัในใกล้ๆๆๆเลยครับปล่อยขวาไปครับมาบอสเดเินเร็วครับแตก,กมาแล้วครับหน้าเลื้อฉชีกมาแล้วครับจังหวะนี้กออนครับ เหนียวลงมาต่อยไหมแยกก่นมาทำอะไรไมครับเจนฮะกต่อครับซ้ายมาต่างคนต่างแยบครับขับซ้ายไม่ถึงครับแรนดึงหลบหน่อยเดียวก็ไม่ถึงแล้วครับไม่โดนเอามัวไหไนะครับมาหมดยกที่สาครับยกนี้แตกครับบอสมาต่อยกที่สี่ฮะมา ตับตัวแกเกมไหมครับเดินเกมเดิมครับมายับสายนำเอวครับบอสยับสายจังหวะออกซายนี่แรงทำไม่ดีกว่านะฮะไวกว่าชัดเจนกว่าหน้าพึงหน้าผากแตกนะครับบอสมามาโอยโดนขวาตรงนี้ครับมาเก็บทรงครับไม่มีอะไรยับสายแล้วทำลายจังหวะนะฮะอย่าคิดนานครับมายับสายเปิ้ลไมขวาไม่ถึงครับ เก <What? S 1> ็บไฟมาไม่ถึงแม่จังหวะต่อยสายไม่ถึงครับ แลนเห็นหมดแล้วฮะอาวุธยับไฟไปอีกทงตบายคืนครับแลนมาไม่จนมุมครับแลนมาหนีออกดีครับดึงระทมครับนี่ครับจังหวะออกสายก่อนนะฮะจังหวะซ้ายนี่จังหวะรอตบรอนี่ครับมา ไปก้มหัวต่ำกว่าครับโดนครับเจ้ตัวเดินครับบอสจะเรียกนับคืนได้ไหมมุดยีทำอะไรไม่ได้ครับมาโดนซ้ายอีกแล้วครับโดดต่อยมาเลยครับแลนแน่นอน่างจริงครับแลนจังหวะนี่โอ้โหแต่กล้ามผากหรือเปล่าครับตายตาด้วยฮะโอ้โห ไม่ถึงครับทำไม่ถึงต่อไม่ถึงอีกแล้วครับบอสแวนรอจังหวะ2ต่อโต้ะนี่ครับมาหาหนึ่งทุดครับถัดเจนกว่าครับมาหมดยกที่4ี่ครับโอ้โหเลือดไหลสดเลยครับแต่จากหน้าผากเสียวฮะต่อยกทีดท้ายครับยกที่ห้าครับมา บอสจะเปลี่ยนเกมไหมครับต้องเดินเร็ววันนี้ครับเดินละโอ้ยน่าสวยครับมาบีเข้าไปครับบอสจังหวะทิ้งอาวุธกว่านะครับแลนไม่ให้คิดครับโอ้ยออกมาเลือดยังห่าไม่อยู่อะ เ like as as ต็มเวทีหมาแล้วครับตอนนี้เลือดบอส <c oughs> ยับมายับไยไปมายับไฟไปต่อยฝวาก็ไม่ถึงครับ <c oughs> จังหวะขาดชากนเกินครับบอส <c oughs> โอ้ยโ,โดนหลอกต่อยซ้ายครับต่อ, <c oughs> ตอยซ,อ <c oughs> ซื้อเลยครับแรน โอ้ยต่อยขวาตรงนี้สวยครับมาเติมครับต้องเติมมาแรงกดไว้ฮะทุบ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 เอาทุบกันไกลๆฮะฮึมวยรายการมัดเปล่านะฮะต่างประเทศมั่งโคตรปวดฮะโอ้ยแยกไหมแยกก่อนครับเลือดเท้าตาแรงนะฮะเลือดบอสเท้าตาแรงครับ หยับ้ายหยับ้ายทีไม่ให้เข้าแล้วฮะเก็บอาวุธแล้วตอนนี้ครับแลนดวนออกนีอย่างเดียวครับหยับ้ายเหมือนกันครับบอสเข้าไม่ถึงครับยี่สิบวิธีท้ายฮะปฏิหารีไหมครับบอสโขดหน้าเนอแดงหมดแล้วครับห <c oughs> ยับ้ายเข้าไปครับทุบทุบ ทุบทุบทุบอืมทุบถูก,ก,กใกล้ใกล,ใกล้ใกล้เลยนะฮะอืมหมดยกที่ห้าครับโอโ้โหสุดเดือดครับคู่นี้โคตรละเอดสดกันจนเลือดอาบเจ้าตัววอตยกเบียร์แล้วครับมา